จากทฤษฎีที่ว่า กำเนิดของคนไทยอยู่ที่อาณาจักรน่านเจ้า ในมณฑลยูนนานของจีนนั้น มาบัดนี้ เหล่านักวิชาการได้ศึกษาหาหลักฐานต่างๆจนในที่สุดสามารถยืนยันได้ว่า น่านเจ้าไม่ใช่ถิ่นกำเนิดของคนไทย อย่างไรก็ตาม ทุกวันนี้ ยังมีชนเผ่าไทยหรือไตจำนวนไม่น้อย ที่อาศัยอยู่ในมณฑลยูนนาน และเป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ชนกลุ่มน้อยแห่งมณฑลอันกว้างใหญ่แห่งนี้ เชื่อกันว่า ชนเผ่าไตพากันอพยพจากถิ่นอื่นมาพำนักในยูนนานเมื่อนับพันปีก่อน แล้วตั้งเป็นชุมชนกระจายอยู่ทั่วไปในดินแดนต่างๆ ชาวไตลื้อในเขตปกครองตนเองสิบสองปันนาทางตอนใต้ของยูนนาน คือหนึ่งในชนเผ่าไต ผู้ยังสืบสานอารยธรรมพื้นบ้านดั้งเดิมของตนไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ร่องรอยความเป็นมาในอดีต ตลอดจนภาพชีวิตในปัจจุบันของผู้คนณที่นี้ บอกให้เราทราบว่า ชาวไตลื้อแห่งสิบสองปันนา มีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์และความคล้ายคลึงทางวัฒนธรรมกับดินแดนล้านนาของไทยเป็นอย่างมาก ไกลออกไปทางตะวันตกของมณฑลยูนนาน ชนเผ่าไตอีกกลุ่มหนึ่งได้พำนักอยู่รวมกันเป็นชุมชนใหญ่มานานนับพันปี อาศัยอยู่ในดินแดนซึ่งทุกวันนี้จีนได้จัดตั้งขึ้นเป็นเขต เรียกว่าเขตปกครองตนเองชนชาติไตและจิงโพแห่งเต๋อหง อันเป็นเขตที่มีชาวไตและชาวจิงโพอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เต๋อหงเป็นเขตหนึ่งในมณฑลยูนนาน ที่มีพรมแดนทางทิศใต้ติดต่อกับประเทศพม่า ที่ท่าข้ามตุนหง มีแม่น้ำยุ่ยลี่เป็นเส้นแบ่งเขตพรมแดนทางธรรมชาติ และในขณะเดียวกันก็เป็นเส้นทางที่ชาวไตในเต๋อหงและชาวอำเภอมู่เจียในประเทศพม่า ใช้สัญจรไปมาติดต่อกันอยู่ไม่ขาดสาย ถัดจากแม่น้ำเข้ามาในเขตหมู่บ้าน มีหลักหินแสดงเขตพรมแดนปักอยู่ โดยมีตัวเลขทั้งภาษาจีนและภาษาไตกำกับ บอกให้รู้ว่า นี่คือหลักเขตแดนหลักที่แปดสิบสี่แท่งที่หนึ่ง ส่วนหลักที่แปดสิบสี่แท่งที่สองนั้นจะกำกับไว้ที่ชายแดนฝั่งพม่า เมืองหวั่นติงเป็นเขตชายแดนอีกจุดหนึ่งที่เชื่อมโยงผู้คนจากสองดินแดนเข้าด้วยกัน โดยอาศัยสะพานเล็กๆข้ามลำน้ำหวั่นติง เดินทางติดต่อถึงกันนับแต่เช้าถึงเย็น ศูนย์กลางของเขตเต๋อหงอยู่ที่นครมังซื่อ นอกจากนั้นชุมชนชาวไตยังกระจายอยู่ตามจุดสำคัญต่างๆ เช่นที่อำเภอยุ่ยลี่หรือเมืองมาว และอำเภอลู่ซีหรือเมืองขอน ชาวไตที่อาศัยอยู่ในเขตเต๋อหงนั้นเป็นชาวไตเหนือที่เรียกตัวเองว่าไตหลวง ซึ่งก็คือเชื้อสายชาวไทยใหญ่นั่นเอง เช่นเดียวกับชุมชนพื้นบ้านทั่วไป ที่ตลาดยามเช้ามักจะเป็นแหล่งชุมนุมของผู้คนที่มาจับจ่ายซื้อหาอาหารกันอย่างมากมาย ในแหล่งชุมชนเช่นนี้เราได้สัมผัสวัฒนธรรมการแต่งกายที่ผู้หญิงชาวไตเหนือยังคงยึดถืออยู่ ภายใต้เสื้อกันหนาว หญิงไตเหนือจะสวมเสื้อคอกลมไม่มีปก แขนกระบอกและนุ่งผ้าถุงยาว ซึ่งคนมีอายุแล้วจะใช้สีขรึมและมีลวดลายน้อยกว่าหญิงสาว ผู้หญิงสูงอายุยังนิยมโพกผ้าบนศีรษะอีกด้วย วัฒนธรรมการแต่งกายของชาวไตเหนือแห่งเต๋อหงเช่นนี้ นับว่ามีความคล้ายคลึงกับชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยอยู่ไม่น้อย วิถีแห่งชาวไตเหนือดำเนินสืบต่อมาแสนนานกับตำนานของชนเผ่าที่บอกเล่าสู่ลูกหลานว่า บรรพบุรุษของตนคือขุนลูขุนไหล อพยพมาจากทางทิศเหนือ แล้วก่อตั้งอาณาจักรเมืองมาวขึ้นเมื่อพันกว่าปีก่อน ทุกวันนี้ชาวไตเหนือพำนักอาศัยอยู่ตามเมืองต่างๆในเขตเต๋อหง รูปลักษณ์ของบ้านเรือนก็แตกต่างกันไป ในเมืองใหญ่เช่นเมืองมังซื่อบ้านของชาวไตเหนือที่หมู่บ้านซ่งสู้ จะเป็นบ้านแบบติดพื้น สร้างด้วยดินกี่คืออิฐไม่เผาไฟ ด้วยได้รับเอาวัฒนธรรมจากชาวฮั่นที่แทรกซึมเข้าไปถึงเต๋อหง กลิ่นอายแห่งวัฒนธรรมของชาวไตเหนือปรากฏเด่นชัดในถิ่นชนบทห่างไกล กับบ้านไม้รูปทรงแบบไทยที่สร้างบ้านเป็นเรือนไม้ติดดิน และหลายหลังเป็นเรือนไม้ยกเสาสูงแต่ตีฝาปิดใต้ถุนไว้ เพื่อนำพื้นที่มาใช้ประโยชน์สำหรับเก็บข้าวของอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน มีชานบ้านเป็นที่สำหรับกินข้าวและการรวมกลุ่มของสมาชิกในครอบครัว นี่คือสถาปัตยกรรมพื้นบ้านดั้งเดิมของชาวไตเหนือที่ยังปรากฏอยู่จนปัจจุบัน แต่บ้านเรือนของชาวไตเหนือบางส่วนเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามการปรับเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจของจีน เมื่อรัฐบาลเปิดโอกาสให้ประชาชนประกอบอาชีพส่วนตัวได้โดยอิสระมากขึ้น ครอบครัวชาวไตครอบครัวหนึ่งจึงหันมาประกอบอาชีพรับซื้อของเก่า กระทั่งมีรายได้มากพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบายพอควร และมากพอที่จะต่อเติมบ้านเสียใหม่เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ที่กว้างใหญ่กว่าเก่า กลายเป็นสถาปัตยกรรมแบบใหม่ของชาวไตเหนือในวันนี้ อย่างไรก็ตามชาวไตเหนือยังคงดำเนินชีวิตแบบพื้นบ้านดังเช่นที่เคยเป็นมากับอาชีพดั้งเดิมคือการเกษตรกรรม เช่นการทำไร่อ้อย หนุ่มสาวเหล่านี้กำลังช่วยเก็บเกี่ยวอ้อยที่เรียกกันว่าตกแรง หรือการลงแขกกันอย่างขมีขมัน เพื่อจะนำพืชผลส่งไปจำหน่ายต่อไป แต่พืชผลทางการเกษตรที่สำคัญของชาวไตเหนือก็คือข้าว ที่ปลูกเป็นจำนวนมากและมีคุณภาพดี ว่ากันว่าข้าวหอมเมืองแซ่ฝางนั้น มีชื่อเสียงโด่งดังพอๆกับข้าวหอมมะลิบ้านสาวให้ของไทยเลยทีเดียว พื้นฐานการดำรงชีวิตของชาวไตเหนือไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนผสานไว้ซึ่งความอุดมและความสงบสุขของแผ่นดินเรื่อยมาไม่ขาดสาย
ตังอากาสัมสิบไปสัมดาโมเขาวาตุธรรม ลังกาได้แจ้งความยังยาหิตสังเตีย ตานา
กังวานแห่งท่วงทำนองอันไพเราะนี้
เปียกกาเปิงตั้ง เปียกจังเงินกำดา
คือเสียงขับบทสวดโดยผู้เฒ่าทำอุ้ม พ่อเฒ่าชาวไตเหนือแห่งหมู่บ้าน
ได้เพียงความสู่ตนสังนอง
ส่งสู่ สิ่งที่พ่อเฒ่าทำอุ้มเพียรกระทำด้วยสมาธิอันแน่วแน่คือการคัดลอกบทสวด หรือหนังสือธรรมให้แก่ชาวบ้านที่ต้องการ การคัดลอกหนังสือนี้เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวไตเหนือ ซึ่งถือกันว่าเป็นการประกอบบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่เสียชีวิต ชาวไตเหนือมีอักษรของตนเองเป็นอักษรธรรม ที่พัฒนามาจากอักษรบาลีซึ่งเข้ามาพร้อมกับพุทธศาสนาเมื่อราวพันกว่าปีก่อน วัฒนธรรมทางภาษาของชาวไตเหนือยังแสดงให้เห็นทางคำพูด บทสนทนาของชาวไตเหนือมีถ้อยคำบางคำ ซึ่งมีเสียงและความหมายตรงกับภาษาไทยในประเทศไทย เช่นคำว่าข้าวส้มแตง แต่เมื่อพูดเป็นรูปประโยคก็แทบจะจับถ้อยคำและทำความเข้าใจได้โดยยาก ถึงกระนั้นชาวไตเหนือก็มักทักทายแขกผู้มาเยือนด้วยถ้อยคำอันอบอุ่นว่า อยู่ดีจินหวานที่แปลว่าสวัสดี นี่คือประเพณีการฟ้อนรำประจำชนเผ่าที่ชาวไตเหนือเรียกว่ากายาง ซึ่งคือการรำนกยูงนั่นเอง ผู้ที่ฟ้อนรำอยู่นี้คือเอี้ยเซี่ยง ศิลปินผู้เชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงในนาฏศิลป์ประเภทนี้ แม้ไม่ได้แต่งตัวใส่ปีกให้เป็นเช่นนกยูง แต่ท่วงท่าอันพริ้วไหวของศิลปินเอี้ยเซียง ก็สามารถถ่ายทอดจินตนาการไปสู่ผู้ชมให้เข้าใจได้อย่างชัดเจน
ลายหลังลายลูกหลายก็บัวมันอยู่เลออามเบียวไตเฮาในก็มันเป็นอันถอดอันเมียดอันเจียดอันจางอันหนึ่งอันหางดีอันหนึ่งก็บ่ลายก็อันก็หางดีโตหางอันก็หางดีอามเบียวไตเอ้ยตังมาเจียกเพราะเฮ็ดตีเฮ็ดป้อยเฮ็ดบุญเฮ็ดเชื่อมาเอาหลังลายลูกหลายจึงมือกุ้นเท่าอันสิบกลับมาตัวยาไหม เขาตัวหลังลายลูกหลายหางดีตั้งอามเบียวไตเฮาก็ตุ่มเปียได้ ฝ่ายเฮาดีเฮ็ดดองปิวลองมวนลองหลู่ลองตาในหลังลูกยุงให้เขาก็ตุ่มเปียได้มันลองปิวลองซื้อมาในก็เฮาได้อยู่ดีกินหวานมาในก็ลืมเลยหลังไล่ลูกยุง
ชาวไตเหนือแห่งเต๋อหง ดำเนินชีวิตผูกพันอยู่กับประเพณีวัฒนธรรมของตนเองอย่างเหนียวแน่น และในขณะเดียวกันชาวไตเหนือยังเป็นศาสนิกชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง สิ่งยืนยันคือชื่อเมืองต่างๆ เช่นอำเภอยุ่ยลี่ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าเมืองมาวแปลว่าเมืองหมอก อันมีที่มาจากความเชื่อว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จมาถึงเมืองนี้ตอนฟ้าสางมีหมอกคลุม พุทธสถานคือสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไป วัดของชาวไตเหนือบางแห่งในเมืองใหญ่เช่นเมืองมังซื่อ อาจมีรูปทรงแบบจีนอันเป็นวัฒนธรรมชาวฮั่นที่แผ่ขยายอยู่ในเมืองนี้ แต่ออกไปในชนบท จะปรากฏวิหารไม้รูปทรงแบบไทยใหญ่ในแทบทุกหมู่บ้าน เช่นที่วัดหันษา ศาสนสถานสำคัญแห่งหนึ่งของชาวไตเหนือ ผู้นับถือพุทธศาสนาเถรวาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนิกายที่รับมาจากทางรัฐฉานของพม่า กลุ่มเจดีย์เหล่านี้คือศาสนสถานเก่าแก่แห่งหนึ่งในเต๋อหง ชาวไตเหนือเรียกเจดีย์แห่งนี้ว่าเจดีย์ทองเจลา ประกอบด้วยเจดีย์องค์ใหญ่และเจดีย์องค์เล็ก ที่รายล้อมรวมทั้งหมดสิบเจ็ดองค์ด้วยกัน ด้วยเป็นศาสนสถานที่อยู่คู่เจ้าครองนครชาวไตเหนือมาถึงเจ็ดสมัย เจดีย์ทองเจลาจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไตเหนือเสมอมา โดยเฉพาะสำหรับวันนี้ชาวบ้านพากันมากราบไหว้และสรงน้ำองค์เจดีย์โดยทั่วหน้า เพราะนี่คือวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไตเหนือ เป็นประเพณีที่ชาวไตในเต๋อหงยึดถือปฏิบัติมาทุกยุคทุกสมัย วันขึ้นปีใหม่มาถึงแล้ว ชาวไตทุกหมู่บ้านจึงมาชุมนุมรวมกันที่วัดเช่นเดียวกับชาวบ้านน้ำนาวแห่งนี้ หนุ่มสาวฟ้อนรำกันอย่างสนุกสนาน ทิ้งภาระการงานที่ทำอยู่ทุกวันเสียสิ้น เพื่อมาร่วมงานสงกรานต์ ประเพณีซึ่งมีความหมายอย่างยิ่งสำหรับชาวไตเหนือ กับวันมงคลอันสำคัญเช่นนี้ เป็นโอกาสที่ชาวบ้านจะนำเสื้อผ้าชุดใหม่มาสวมใส่กัน ความงดงามของอาภรณ์หลากสีสัน โดยเฉพาะสำหรับสาวไตเหนือจึงปรากฏอยู่ทั่วบริเวณวัด แต่สำหรับเด็กๆแล้วดูเหมือนจะไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการตักน้ำที่บ่อน้ำเตรียมพร้อมสำหรับการละเล่นที่กำลังจะดำเนินต่อไป
နိဗ္ဗာန်တရားတော်မြတ်ကိုနင်းမြန်ကြရပါတို့၏အရှင်မြတ်သာဓုသာဓု။
เสร็จสิ้นจากศาสนพิธีในวิหารแล้ว ชาวบ้านจึงลงมาประกอบพิธีเทน้ำลงในรางหัวพญานาคที่เรียกว่ากงชวน อันเป็นนิมิตขอให้ฝนตกลงมาในยามแล้ง และระหว่างนั้นเองชาวบ้านก็พากันสาดน้ำใส่กันอย่างสนุกสนาน ที่ใจกลางเมืองยุ่ยลี่ ประเพณีสงกรานต์ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ขบวนแห่แหนมากมายต่างลักษณะ นับแต่ขบวนรูปนกยูงและหุ่นเชิด ที่มีลักษณะแบบชนชาติไต ไปจนถึงการร่ายรำและเล่นดนตรีต่างๆ เช่นการฟ้อนกลองยาว หรือที่ภาษาไตเหนือเรียกว่ากากอง เหล่านี้คือสิ่งสะท้อนให้เห็นถึงแบบอย่างวัฒนธรรมของชนชาติไตได้อย่างชัดเจน รูปขบวนไม่ได้มีเพียงชาวไตเหนือเท่านั้น หากยังได้รวมเอาชนเผ่าไตต่างรูปลักษณ์และสีสันแห่งอาภรณ์มาร่วมในงานวันขึ้นปีใหม่นี้ด้วย ชาวไตบางกลุ่มได้แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลทางวัฒนธรรมของชาวฮั่น ที่ผสมผสานอยู่ในวิถีชีวิตชนเผ่าไตในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มใด ต่างก็พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีอันสำคัญนี้ เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่ด้วยจิตศรัทธาต่อประเพณีดั้งเดิม ทั้งยังเป็นสิ่งแสดงออกถึงความสมัครสมานปรองดองในหมู่ชนต่างกลุ่มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและสนุกสนาน แม้คนไทยจะไม่ใช่ผู้ก่อกำเนิดอาณาจักรน่านเจ้าในมณฑลยูนนาน แต่บนผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่แห่งนี้ ยังมีชนชาวไตเข้ามาพำนักอยู่พร้อมด้วยวัฒนธรรม วิถีชีวิตและจิตใจ ที่ดำรงความเป็นชนเผ่าของตนไว้มาช้านาน